กตัวต่อมานะคะตัว B B จะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของช่วยในการทำอะไรคะลดความอ้วนนะคะ BB B B ย่อมมาจากถูกต้องค่ะบล็อก เบิร์นแล้วก็บิวนะคะทีนี้ทำไมต้องบล็อกทำไมต้องเบิร์นแล้วก็บิวนะคะบล็อกก็คือการสกัดกัน้นก็คือป้องกันการดูดซึมพวกสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ทําให้เราเกิดความอ้วนขึ้นมานะคะตัวเบิร์นก็คือไปเผาผลาญน,นะคะพวกไขมันที่สะสมเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วทายังไงเราออกไม่ได้ก็ต้องไปเผาผลาญมันทิ้งออกไปนะคะแล้วก็บิวนะคะช่วยให้ผิวเรานะคะผอมอยังกระชับไม่ใช่ผอมแบบเหี่ยวเหี่ยวนะคะเลยต้องเป็นบล็อกเบิร์นบิวนะคะ ทีนี้นะคะสารสำคัญของเราทั้งหมดนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะเป็นตัวแอลคาไิทีนนะคะตัวแคลเซียมเพอรเวอเรตแคตาสกาซิเนียนะคะ LCA ซิตร้าไบโอฟอด์แล้วก็โครเมียมนะคะทีนี้เข้ามาดูส่วนประกอบแต่ละตัวกันเลยว่าทําอะไรได้บ้างนะคะตัวบล็อกของเราตัวแรกนะคะก็คือกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นสารสก,กัดจากสาหร่ายทะเลชื่อเคลบนะคะสารสก,กัดจากกระบองเพชรหรือว่าแคคตาสนะคะแล้วก็สารสก,กัดจากผลส้มแขกที่หลายท่านรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนนะคะตัวเคลนะคะสารายทะเลต,ตัวนี้จะเข้าไปช่วยทําให้นะคะร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมแป้งและน้าตาลได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบรับประทานของหวานอาหารหวานคนที่เราชอบรับประทานพวกแป้งแป้งทั้งหลายนะคะขนมปังเค้กนะคะจะเหมาะมากเลยนะคะในการที่เจ้าตัวเคลนี่จะเข้าไปบล็อกไม่ให้สารเหล่านี้ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกับจับตัวถั่วขาวนะคะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินโฆษณาตัวถั่วขาวตัวขาวเขาจะช่วยบล็อกเฉพาะตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบทานหวานๆตัวถั่วขาวจะบล็อกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเคียวจะทําหน้าที่ได้ดีกว่านะคะทีนี้นะคะขาบล็อก ขบเดชบล็อกน้ำตาลไปแล้วนะคะบางคนบอกว่าไม่ได้ชอบทานแป้งนะคะชอบทานอะไรคะชอบทานหนังไก่นะคะชอบทานข้าวขาหมูคากินะคะในนั้นมีอะไรคะท่านยิ้มนะคะมีไขมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่เค็วนะคะมีแต่สาหร่ายทะเลก็บล็อกไม่ไหวนะคะเราก็เลยมีตัวหนึ่งเข้ามานะคะก็คือตัวสารสกัดจากเจ้าตัวแคคตัสนะคะสารที่อยู่ในแคคตัสเนี่ยนะคะพอเรารับประทานเข้าไปในท้องเราแล้วนะคะเขาก็จะเข้าไปนะคะ แล้วเราก็รับประทานข้าวขาหมูตามเข้าไปใช่ไหมคะข้าวขาหมูก็จะไปโดนจับเอาไว้นะคะจับเอาไว้เฉยๆมันอาจจะหลุดได้นะคะพอเจ้าตัวแคปตัสนี่โดนาน,น้ำเขาก็จะพองหุ้มนะคะหุ้มจเจ้าข้าวขาหมูหนังไก่เอาไว้ในนี้นะคะทําให้ร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมไขมันเหล่านี้แล้วเข้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถบล็อกได้ทั้งพวกคาร์บโบไฮเดรตน้าตาลแล้วก็พวกไขมันนะคะเพราะฉะนั้นทําให้ร่างกายเราก็ยังรับประทานได้อยู่แต่ว่าไม่อ้วนมากสักเท่าไหร่น,นะคะแต่ว่าด้วยปริมาณที่จะ นะคะเราทานเข้าไปกี่เม็ดคะมือหนึ่งบางคนหนึ่งเม็ดบางคนสองเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าฉันทานยาฉันทาน B ีีแล้วฉันจะทานเข้าขาหมูเพิ่มได้จากหนึ่งจานเป็นสามจานไม่ใช่นะคะเราก็จะต้องช่วยในการช่วยตัวเองในการลดปริมาณอาหารลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้ผลเร็วและก็ดีที่สุดนะคะนอกจากนั้นเขาจะช่วยเขาไปช่วยลดระดับนะคะพวกคอเลสเตอรอล,ลในร่างกายเราด้วยนะะค นอกจากนี้ค่ะตัวนะคะสารสกัดจากส้มแขกหรือว่า SCA นะคะตัวนี้ก็จะช่วยในการนะคะป้องอบล็อกไม่ให้ตัวคาร์บโบไฮเดตเนี่ยเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็สะสมในร่างกายเราได้นะคะและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีเรารับประทานพวกยาเหล่า,านี้เข้าไปแล้วเราก็ยังรู้สึกเราอยากรับประทานอาหารอยู่มันก็ไม่ของสัทีนะคะตัวกาซีเนียยังช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยนะคะโดยที่เขาไม่ได้ไปมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าหยุดทาน BB b b v แล้วจะเกิดโยโย่เอฟเฟกอ้วนเป็น2เท่านะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีผลต่อระบบประสาทเลยนะคะ อันต่อมาค่ะบล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้อ้วนเพิ่มขึ้นแต่ไอที่อ้วนอ้วนอยู่เนี่ยจะทํายังไงให้มันออกไปนะคะก็ต้องเบรนมันออกไปนะคะด้วยนะคะตัว CLA Citric b i o f l a o n o i d แล้วก็ตัว Cal c h l โค i เมีย c o l i n a t e นะคะ ตัวนะคะ LCA จะมาจากตัวซัฟฟาเวอร์นะคะซึ่งตัวซัฟฟาเวอร์เนี่ยนะคะจะช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไขมันที่สะสมอยู่เนี่ยนะคะไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะ mm hmm. เขาบอกว่าบางคนเนี่ยดูเหมือนไม่อ้วนแต่พอไปวัดนะคะวัดมวลน้ําหนักแล้วเนี่ยจะปรากฏว่าพบว่าไขมันสะสมอยู่บริเวณช่องท้องเยอะโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มเบียร์นะคะคนที่ไม่ค่อยออกกําลังกายนะคะ ขาอจจะสังเกตว่ามีคอเลสเตอรอลเยอะนะคะหลายๆคนเริ่มจับพุงนะคะเขาบอกว่าให้วัดเขาบอกว่าคนที่อายุ40ขึ้นไปแล้วโดยเฉพาะคุณผู้ชาย่ไม่ค่อยเปลี่ยนเอวกลางเกงไม่ค่อยเปลี่ยนไซส์เข็มขัดไม่ใช่เขาไม่อ้วนขึ้นนะ เขาอ้วนจนเขาไม่สามารถรัดเขียขาดบริเวณเอวได้เขาก็เลยไปรัดใต้เอวแทนนะคะก็เลยสบายใจเอวกางเกงฉันยังเท่าเดิมไม่ต้องลดน้าหนักไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคเขาบอกว่ายิ่งเอวเพิ่มขึ้นนะคะจะมีโอกาสทําให้มันโรคหัวใจเพิ่มขึ้นเราไม่ได้มาแค่โรคหัวใจนะคะโรคเบาหวานจะตามมาด้วยเพราะว่าไขมันที่สะสมในช่องท้องเนี่ยจะไปทําให้นะคะร่างกายเราตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลงนะคะทาให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้นนะคะตัว CLA จะช่วยทําให้ กายเราเนี่ยตอบสนองนะคะโดยการนําเข้าไขมันที่สะสมเนี่ยไปใช้ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็กระตุนกก้นการทํางานของตัวแอลคาไลทีนนะคะซึ่งตัวแอลคาไลทีนเนี่ยเขาจะทําหน้าที่เป็นรถหลับส่งนะคะ <c oughs> ถ้าเกิดเราทํางานนะคะเดินเดินจากบ้านมาทํางานเนี่ยกว่าจะถึงก็ช้าใช่ไหมคะตัวแอลคาไลทีนก็ แต่ถ้าเรานั่งรถมาถึงเนี่ยมันจะมาเร็วกว่านะคะตัวแอลคาเนทินจะทําหน้าที่ในการรับส่งไขมันนะคะเข้าไปเผาผาลาญออกไปเผาผลาญให้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งมีรถหลายคันเราก็ยิ่งรับส่งพลังงานไปเผาผลาญเร็วขึ้นมากเรื่อยๆนะคะซึ่งเจ้าตัว C l A จะเป็นกระตุ้นการทํางานของแอลคาเนทินอีกทีนึงนะคะเพราะฉะนั้นทําให้ร่างก,กายเราเนี่ยยิ่งเผาผลาญเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวต่อมานะคะตัว Citrus b บ o อ l a v o n o i ตัวนี้ก็นะคะเป็นตัวที่เป็นที่นิยมกันมาอย่างยาวนานนะคะในการช่วยในการลดน้ําหนักนะคะซึ่งเขาจะประกอบด้วยนะคะสารต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะช่วยในการเผาผลาญน,นะคะกระตุ้นการเผาผลาญแคลอรีในะร่างกายเรานะคะแล้วก็นําไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหน้าท้องก้นนะคะพวกนี้ออกมาเผาผลาญให้ได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากที่จะให้เขาเผาผลาญตรงไหนเนี่ยต้องช่วยขยับเคลื่อนนะคะร่างกายบริเวณนั้นให้เยอะขึ้นด้วยนะคะเขาบอกว่าคนที่อยากของให้เร็วขึ้นเนี่ยต้องมีการ movement ต้องมีการเคตอนไหวร่างกายให้ได้อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงนะคะต้องห้ามรับประทานอาหารก่อนนอนอย่างน้อยเป็นเวลา30นาทีนะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนนอนเราได้ออกกําลังกายไหมคะเราได้ใช้พลังงานไหม ได้ใช้เอาไปทําอะไรก่อนนอนอ่ะนะคะเขาบอกว่าโดยหลักูทั่วไปเนี่ยก่อนนอนเราจะไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้วตอนกลางคืนนอกจากบางคนลเมืนนะลเมืไปตักน้ำอะไรเงี้ยก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะเขาบอกว่าตอนก่อนนอนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่จําเป็นกรรณานะคะงดรับประทานอาหารนะคะหรือถ้าอยากรับประทานอาหารก็ช่วยรับประทานอาหารที่เป็นพวกผักพวกผลไม้จะดีกว่านะคะแต่ไม่ใช่กินทุเรียนกันไปเป็นลูกเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะอ้วนอีกเช่นกัน อ๋อที่สําคัญอีกอันนึงนะคะตัวเซตราไบโอฟอร์มาดาตัวนี้จะช่วยทําให้เรารู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ไม่ได้ไปทํางานกับระบบประสาทนะคะแต่จะทําให้พอร่างกายเราเราผาผลาญไขมันเาผาผลาญพลังงานได้สมบูรณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเราจะเริ่มรู้สึกอาหารรู้สึกอยากรับประทานอาหารน้อยลงเป็นอัตโนมัตินะคะ ตัวต่อมานะคะตัวโครเมียมนะคะโครเมียมพิคอรินเนตนะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายเราเนี่ยดึงน้ําตาลไปใช้ได้ดีขึ้นเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้เร็วขึ้นนะคะจะสังเกตยังไงว่าร่างกายเรามีการใช้เปลี่ยนไขมันไปเป็นพลังงานเปลี่ยนน้าตาลไปเป็นพลังงานได้มากและมากน้อยแค่ไหนลองสังเกตว่าถ้าเกิดจับตัวเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราตัวอุ่นๆลองสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยอ้วน ะะหรือคนไหนที่มีปัญหาว่าเราประทานอะไรแล้วก็ไม่อ้วนสักทีก็ไปจับตัวเขาตัวเขาจะอุ่นนะคะเพราะว่าร่างกายเขาจะมีการเาผาผลาญไขมันได้ดีนะคะเผาผลาญพลังงานได้ดีนะคะดึงน้ำตาลนะในร่างกายไปใช้ได้ดีขึ้นนะคะซึ่งตัวโครเมียมนะคะจะทําหน้าที่เดียวกันคือดึงน้าตาลเข้าสู่กระแสะเลือดแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดึงพวกอคอเลสเตอรอลที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไปใช้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทําให้ช่วยในการนะคะลด ลดน้ําหนักแล้วก็เผาผลาญพลังงานในร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะหมดแล้วนะคะดอกแล้วเบิร์นแล้วเผาผลาญเสร็จแล้วนะคะทํายังไงล่ะผอมและวหุ่นดีและแต่เหี่ยวมาเชียสวยไหมไม่สวยนะคะเนื้อเหี่ยวๆย่นๆหลายๆลคนอาจจะเคยสังเกตถ้าเกิดใครลดน้ําหนักอย่างเร็วๆหน่อยโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องมันจะแฟบแล้วก็แฟบแบบเหี่ยวๆหรือว่าคนที่ท้องแล้วก็คลอดลูก พราะโลกใหม่ๆเนื้อมันจะเหี่ยวๆไม่ด้งดึงไม่เต่งตึงเพราะว่าเราขาดนะคะกล้ามเนื้อพอชั้นใต้าจากชั้นขัดชั้นอยู่หนังเราเนี่ยมันก็จะเป็นไขมันนะคะแล้วก็เป็นพวกกล้ามเนื้อถ้าเกิดใครมีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยนะคะผิวจะไม่ค่อยเหี่ยวแต่พอถ้ามีไขมันเยอะๆมากกว่ากล้ามเนื้อโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยนะคะมันก็จะเหี่ยวไปเลยนะคะเราก็จะมีตัว2ตัวที่เข้ามาช่วยในการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เรานะคะก็คือตัวแอลคาไลนีนกับตัวแคลเซียมไพโรเวตนะคะซึ่ง สองตัวนี้จะทําหน้าที่ร่วมกันนะคะโดยที่แอลคาเนทมนนคะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเขาจะทําหน้าที่ในการรับส่งไขมัน,นะคะเอาไขมันเข้าไปสู่บ้านพลังงานนะคะไอ้หน้าตาอ้วนๆลีๆอันนี้นะคะจะเป็นไมโตคอนเดรียที่อยู่ในร่างกายเราหรือว่าเรียกว่าบ้านพลังงานนะคะเขาจะทําหน้าที่ในการเผาผลาญน,นะคะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรต เปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแอลคาฮลีทจากไขมันจากด้านนอกแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในบ้านพลังงานนี้ได้เร็วเท่าไหร่นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานให้ร่างกายเราได้เร็วยิ่งขึ้นเราก็จะไม่ล้านะคะไม่ปวดเมื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีพลังงานเราก็สามารถที่จะผอมแบบไม่เพลียนะคะหลายๆลคนเคยจํากัดอาหารนะคะเคยลดน้ําหนักเร็วๆปรากฏว่าผอมสวยแต่เพลียวันๆไม่ค่อยอยากทาอะไรไม่มีแรงนะคะเพราะว่าร่างกายเราไม่มีพลังงานเอามาใช้นะคะแต่แอลคาเนทีนจะช่วยทําให้เรามีพลังงานด้วยผอมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยิ่งรับประทานแอลคาเนทีนแล้วยิ่งออกกําลังกายร่วมด้วยนเนี่ยกล้ามเนื้อจะเฟิร์มเร็วมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสังเกตจะเห็นว่าถ้าเกิดเริ่มทางตัว B V ใหม่ๆเนี่ยนะคะระบบการเผาผลาญการขับถ่ายจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ลักษณะของอุจออจาระที่ออกมาเนี่ยจะนุ่มขึ้นเพราะว่าเขาช่วยในการขับของขับขับพวกสัตว์ของเสียต่งตางๆอไปจากร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สําคัญสําหรับตัวบิวก็คือตัวแคลเซียมไพโรเวตนะคะซึ่งตัวนี้จะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายเราด้วยเช่นกันนะคะหลายๆคนที่นะคะละดน้ำหนักเราเพียนะคะ ที่บอกไปแล้วว่าเราไม่มีพลังงานนะคะไม่มีพลังงานออกมาช่วยนะคะเจ้าตัวแคลเซียมไพลโลเวตเนี่ยนะคะเขาจะทําให้กระบวนการสะลายกรูโคส,สเป็นพลังงานเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปสร้างนะคะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในระหว่างที่เราออมเนี่ยเราจะสร้างมวลกล้ามเนื้อไปด้วยพร้อมๆกันนะคะไม่ต้องคอยให้นะคะสลายไขมันออกไปก่อนแล้วค่อยไปออกกําลังกายแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อมานะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ร่างกายนะคะสร้างกล้ามเนื้อไปในเวลาเดียวกันกับที่เรานะคะ เผาผลาญพวกไขมันและก็พวกคาร์โบไฮเดตต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะทีนี้มาดูวิธีรับประทานนะคะเขาบอกว่าวิธีรับประทานเนี่ยให้รับประทาน1 2แ่ปซูลหลังอาหารไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ช่วยในการจับพวกไขมันจับพวกคาร์โบไฮเดตถ้าเกิดเราประทานหลังอาหารนานเกินไปเนี่ยนะคะไขมันดูดซึมไปเรียบร้อยลว นะคะคาร์โบไฮเดรตก็ดูดซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราประทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะแล้วอีกตัวนึงก็คือทําไมถึงต้องรับประทานหลังอาหารในขณะที่หลายๆยี่ห้อเขาแนะนให้รับประทานก่อนอาหารนะคะเพราะว่าของเราเราไม่ได้เข้าไปแค่พองในอาหารแล้วทําให้รู้สึกอิ่มนะคะของเราเนี่ยเราเข้าไปแล้วก็เข้าช่วยไปช่วยในการป้องกันการพวกการดูดซึมของพวกไขมันคาร์โบไฮเดรตนะคะเข้าไปช่วยทําให้สารอาหารที่เราดูดซึมเข้าไปเนี่ย เปลี่ยนไเป็นพลังงานแล้วก็เปลี่ยนไเป็นมวลกล้ามเนื้อได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยทําให้น้ําตาลที่เราประทานเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนไเป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรับประทานก่อนอาหารก็อาจจะไม่มีอาหารเข้ามาหลายคนก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะว่ามีเจ้าตัวแคลเซียมที่ขอโทษค่ะตัวโพรเมียมที่ทําให้ร่างกายเราดูดซึมน้าตาลได้ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราประทานหลังอาหารนานเกินไปนะคะลืมทานอาหารไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเพิ่งจะนึกขึ้นได้มาทานหลายคนจะอาจจะรู้สึกหิวมากยิ ขึ้นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยนะคะจะเกิดการหิวต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้าตาลเร็วเกินไปนะคะหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยหชั่วโมงผ่านไปไม่มีอาหารแล้วน้าตาลก็ดูดซึมไปแล้ววัฏทานเจ้าตัวนี้เข้าไปก็เลยรู้สึกเหมือนกับหิวเข้ามาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นหลับทานอาหารเสร็จแล้วให้รีบรับประทานเลยจะได้ผลดีที่สุดนะคะ แลยท่านถามว่าทานมากกว่า2แคปซูลได้ไหมนะคะทานได้สําหรับคนที่มีน้ําหนักมากแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยขอให้ลองเริ่มรับประทานที่1นถึงสแคปซูลก่อนแล้วดูว่าปวดหัวไหมนะคะเพราะว่าปวดหัวเนี่ยไม่ได้เป็นอาการข้างเคียงจากยาแต่เป็นอาการข้างเคียงที่มาจากระดับน้าตาในร่างกายเราเปลี่ยนแป,แปลงเร็วเกินไปนะคะมีการเผาผัดแล้วก็ให้พลังงานความร้อนออกมาเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่คุ้นยังไม่ชินแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงร่างก <Thank you> ายเร็วๆก็จะรู้สึกปวดหัวได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเพิ่มค่อยๆเพิ่มทีล นะคะ。